อ่ะสู้สู้
ดีจ้า
สู้สู้ค่ะ
โอ้ย
โอ้โหพี่ยศ ได้ไหมนั่นละ โอ้ยมันธรรมดาขึ้นมา
มะนาวตัดเลย
มะนาวตัดหรือตัดมะนาวโอ้โห
โอ้แรงไปจัง เอ้ย วันนี้ลมแรง เออ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย เหลือเชื่อโอ้ยขอโทษไปแล้ว มายังรับไม่ได้เลย
ไปเดินแข่งแข็งอะ ไปเดินแข่งแกงแกว่งแขนกันไปพี่ปะ นี่มาเนี่ยเดี๋ยวเฮียก็มา
โธ่ไปยศ บอกว่าไม่เห็น
ไอ้เบิร์ดนี่กูนะเว้ยไม่ใช่สุทินนะเว้ย มึงมาดักหน้าดักหลังกูอ่ะ
ไปหมดเลยเห็นคน เขาเก็บ มั่วไปหมดเลย
นี่
ดูดิผมจะเข้า
ไม่รู้จะวิ่งเข้ามาทำไม
ผมจะได้แล้วนะ
เอา30เลิก30เลิก
เฮียเพิ่งมา
แต่ไม่ค่อยอยากเล่นหรอกผมรู้เดี๋ยวนี้ แต่วอร์มจะหนักไปทางวอร์ม นี่เกิด อะไรรู้ป่ะเล่นตัว
ครับ
ครับผม ไม่รู้คุณปรับตัวไม่ทันเลยแต่ละลูก
ผมนึกว่าปวดแขน
เล่นตัวเล่นตัว
ถือว่าพี่ยุทธกลับไปบ้านเนี่ยจะต้องคิดมุกมาทุกวัน
โอ้ยนี่เป็นเพลง
ทำไมคิดมาทุกวัน
เรี่ยราดเยอะแยะ
อย่าไปนู่นอย่าไป ถอยหน่อย
เอ้ย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
กล้องอันไอ้จงกูนะ กูเดี๋ยวนี้
กล้องไม่หายหรอกแต่ตังหาย <laughs> ปายศปายศ ปายศ ปายศกล้องไม่หายหรอกแต่ตังในเนี้ยหาย
เมื่อวานเล่น
เสียว
ยกขาไม่ไหวเลย
ตอนเย็นเนี่ย
เออปวดขา
เช้าเย็นไม่ไหวครับ
ไม่ไหว เดินมาพอแล้ว
อะไรวะ
การเลยไม่ไหว ทำ
สวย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 
เอ้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ล็อกเป้า ที่เจนอะไรนะล็อกเป้า อะไรนะ เปิด
ผมเล่นกันไม่รู้กี่ลูกผมยังไม่โดนสักลูก
นนท์
เอาเชิญสิครับ อ๋อ ตัวนาฬิกาไอ้
ไม่ไหวเลยเนี่ยผมปวดขาพี่
ปวดขาใช่ไหม
เล่นสองครั้งนี่ไม่ไหวเลย
เมื่อวานหนัก
หนัก
ผมก็เล่นไม่ไหวเหมือนกัน
เย็นนี้มา
เมื่อวานผมเล่นที่นู่น
เย็นนี้มาอีกแล้วเย็นเนี้ย
แล้วเมื่อวานไปเล่นตรงนั้นเหรอ
เออมันเตะแรงไง
เอาเลย
นู่นชมขึ้นโน่นนะ เกือบโดนเครื่องบินเอเชียไงเมื่อวาน
โอ้ ตาอ่อนหมดแล้ว
ตรงโน้นมันเล่นแรงๆไง แล้วสูงด้วยไง
ตอนเย็นเล่นแรง
เออ
โอ้โห
ของเรานี่ป๊อกแป๊กอะ ก็ดูเนี่ยของเราป๊อกแป๊กนะ ของมันนี่โอ้โหเย็นเนี่ยโอ้โหแต่ละคน
เฮ้ยเจไปไหนอ่ะ
ไม่เรามาเล่นลูกสูงทั้งนั้นอ่ะ
เจไปไหน
เออ
ไปตรงนี้เหรอ
เนี่ยชงอย่างเงี้ยแต่ละลูกอ่ะ
ไม่รอแล้ว
เนี่ย ชงอย่างเงี้ย เนี่ยก็ชงอย่างเงี้ย
ผมมาเตะด้วยนะ ไป ผมมาเตะด้วยตอนเย็นวันนั้นน่ะมาส่งลูกแล้วมาเตะด้วย
ทางโน้น มันเตะกันแรงไง
แรงนะ
เออ
แล้วสูงไง
เนี่ยผมจะพูดให้ฟังอยู่ปะ
อ๋อ ฮะ
ผมมาเตะด้วยวันนั้นผมมาส่งลูกแล้วก็แวะไปเตะด้วย ทีนี้ปวดขี้ ผมเตะลูกเขาเตะลูกมาผมวิ่งไปขี้กลับมายังเตะได้อีกอ่ะลูกยังไม่ตกเลยอ่ะ
เออเนี่ยมันเข้าทางเขาอ่ะ ตั้งเขาตั้งเข้าทางเซียนอ่ะ เนี่ยมันได้กับอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เลย
อ๋อเนี่ยแล้วก็อย่างนี้เลยอ่ะโอ้เต็มวงกลมอ่ะ เนี่ย
โอ้โหกำลัง
พี่ปีเตอร์แหละพาเล่นน่ะ
แล้ว
เออ จริงมันไม่ต้องเล่นอย่างนั้นหรอก
เออ
มันเหนื่อย
อะไร
วิ่งอ่ะ
กินแรงเกินไป
เนี่ยมันเล่นกันอย่างเงี้ย
ยิ่งเล่นอยู่เลย
เออเนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ย
นิดนึงอ่ะพอแล้ว
แล้วเบสิกมันไม่ได้ด้วยนะ
เล่นมันอย่างเดียวเลย
มันอย่างเดียว ไม่แกเล่นบ่วงไงพี่ปีเตอร์น่ะแกเล่นสไตล์เล่นบ่วงไง ก็เลยแบบ จริงมันไม่มีบ่วงอ่ะมันไม่มีบ่วงก็ไม่น่าพาเล่นอย่างนั้นน่ะ เล่นใกล้ๆก็ได้เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยได้อะ
อะไรนะอะไรน่ะตัวยืนเลยอ่ะ
ยืนดู
เนี่ยเขาเล่นอย่างเงี้ย
ฮะไปยศหน้าไหลนี่เป็นตัวยืนดู
นี่ อย่างนี้เลย
ยืนดู
นี่เขาเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย
เอ๊ะไม่รู้เจมส์กับพิยุทธ์ที่ใครทำเหมือนกัน
แต่แกแม่นเหมือนกันนะ ของแกแม่นนะ คือมันดีกว่าคนบางคนน่ะ
เอ้ยอย่าไปว่าพี่ใหม่อย่างนั้นดิ
พอแล้วเหนื่อย
ทำไมต้องเอาหน้าไหลไปเทียบกับพี่ใหม่ด้วย
ไม่แล้วกลับไปถึงดูมวยอีกเที่ยงคืน
ฮะ
กลับไปดูมวยถึงเที่ยงคืนเนี่ย
อ๋อ
แล้วตื่นมาตี 4อ่ะ
อ๋อวันละ
เมื่อคืนก็นอน2-3 ชั่วโมงกว่า
ไอ้หมัดเพี้ยงไฟอ่ะ
เหนื่อย
ไม่โดนตุ้มเดียวไปเลยอ่ะ
โอ้โหแม่งหลับกลางอากาศอ่ะ
แล้ว ก็โดนซ้ำอีก
นี่หมัดขวาเนี่ยเข้าเนี่ยนะหลับกลางอากาศลูกเนี่ยมันตามไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไอ้นี่ไอ้สุริยันเล็กพอยินยิ่งอ่ะไอ้หมัด
อ๋อชื่อเล็กอ๋อ
เปี้ยงไฟเนี่ย
เรื่อง
เจอ น้ำอยู่นี่นะ
ไอ้ที่หน้าตามันคล้ายๆไอ้คนภูเขาใช่ไหม
น้ำเย็นน้ำเย็น
ใช่
ใช่ไหมอ๋อ หน้าตาแบบแขกอ่ะ แต่คุณมันปากข้อเดียวนะ
อ่า เลิกไปขับรถตู้แล้วเนี่ย ค่อยมาชกรายการมวยมันมาถึงก็น็อกก็เลย
เหรอ
โทษแล้วมันน็อกก็ตลอดนะ
เออ
นี่เก้าไฟต์10ไฟต์แล้วที่มันได้โบนัส
เบา
แล้วค่าตัวมันอีก
เบา
ปาดหน้า10 ล้อนะ ปาดหน้า10 ล้อ
ปาดหน้าเลยใช่ไหม
ไปนั่งกาแฟเลย พอแล้ว ยินไปพี่ยิน พอแล้วเหนื่อย เอาคันสีเขียวมา คันโน้นขายไปแล้วเมื่อกี้ คันสีดำ ขายไก่ เอาคันสีเขียวมา คันสีดำขายไปแล้วเมื่อกี้ขายไก่ก็
ตอบยังจ้า
อ่าฮะ เรียบร้อยครับ
สามลูก